ถ้าถืกเลขจริงจังเนาะ แต่เราไปเข้าฝันนะ พาเราไปอยู่เฮือน
แล้วไปเช็คมา
คอยนำ
มีความสวยงามหลายๆ ครับท่านผู้ชมครับ
งามเนาะ นี่มาถ่ายมุมพี่ๆ เนี่ย แสงออกทางพี่
ปู่พญานาคองค์ดำบ่
ปู่องค์ดำเก้าเศียร
สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ต่อหน้าปู่พญานาคองค์ดำครับ มื้อนี้คำแก้วเพิ่นจะมาขอปู่ ขอโชคกับปู่ครับ งวดวันที่ 16 เม.ย. 65 ครับผม มื้อนี้ก็มาขอเป็นครั้งแรกครับ เพราะว่าเพิ่นบูชาไอ้อัญเชิญมาอยู่ครั้งแรกครับผม ก็เลยจะมาขอโชคกันครับงวดนี้ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ
ว่าแต่เฮาบ่ได้มาเดือนกว่าครับ เกือบ 2 เดือน
2 เดือน
2 เดือน เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างอยากให้มานะ ผมก็เลยพาเขยอีสานใต้ พาบ่าวหน่องและพาคำแก้วมา เพราะว่าบ่ได้มาเกือบ 2 เดือน แต่ว่าบัดพอมาแล้วมาเจอเจ้าปู่องค์ดำเนาะ ปู่เก้าเศียร ปู่เก้าเศียรจะมีสองหม่องครับ ปู่เก้าเศียรเขียวมรกต แต่อันนี้คือปู่เก้าเศียรองค์ดำ งามไหมครับ ศักดิ์สิทธิ์แฮง เดี๋ยวงวดนี้ผมจะให้คำแก้วที่ว่าเพิ่นมีโชคแทบทุกงวด เพิ่นได้เงินแสนแทบทุกงวดที่ว่ามาขอปู่เก้าเศียร งวดนี้ก็สิให้คำแก้วที่ว่าเพิ่นได้เงินแสนนี่ ขอโชคขอลาภ ก็ลองลุ้นครับว่าคำแก้วจะได้เลขตัวใด ผมรู้สึกว่าผมขนคิงลุกตั้งแต่มาพ้อลาวล่ะ บ่แน่ครับ อาจจะแตกแสนอีกก็ได้ แต่ว่าผมว่าแตกแสนแล้ว มันชินไปแล้ว ผมขอเงินล้านเด้อปู่เด้อ สาธุ ถึงผมสิโลภ แต่ผมก็อยากได้ 16 เม.ย. 65 ปู่ เดี๋ยวเราลุ้นคำแก้วครับ
ได้ 3 นาที
ลองขอปู่เก้าเศียรนะ ค่ะ ครั้งแรกเนาะค่ะ ที่มาพ้อกับปู่พญานาคเก้าเศียรองค์ดำเนาะค่ะ มื้อนี้มาครั้งแรกก็คือเพิ่งสิสร้างเสร็จใหม่ๆ เนาะค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีเนาะค่ะ ที่มาพ้อมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสขอโชคขอลาภครั้งแรกเนาะค่ะ ค่ะ สาธุ ปู่พญาเก้าเศียรองค์ดำคะ มื้อนี้ลูกกับทีมงานเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ครั้งแรกที่ได้พบได้พ้อได้มากราบมาไหว้ปู่เนาะค่ะ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภกับลูกหลานทุกๆ คนเนาะค่ะ ขอให้เป็นเลขท้ายสามโตของรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ ขอสามโตตรงๆ ในงวดแรกเนาะค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ได้เบิ่งและศรัทธาในโตปู่พญานาคเนาะค่ะ ได้โชคได้ลาภ เพื่อที่เขาจะได้มากราบมาไหว้ปู่เนาะค่ะ ค่ะ ก็ดีใจหลายๆ เนาะค่ะ ที่ได้มาพ้อปู่ค่ะ มื้อนี้ขอสามโตตรงๆ เนาะค่ะ ปู่ ขอให้แสนแตกล้านแตกเนาะค่ะ สาธุ ขอแสนขอล้านเด้อปู่ ให้ได้สามโตตรงๆ เนาะค่ะ หมาเห่าขึ้นมาท่านผู้ชม
จุดได้หันเลย เออ จุดเลย
แปลกเนาะค่ะ อยู่ๆ หมาก็เห่าขึ้นมาทั่ววัดเลยค่ะ จักว่าเห่าอีหยังเนาะค่ะ เสียงดังลั่นเลย ตัวเลขในธูปดอกนี้ขอให้เป็นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ ครั้งแรกเนาะค่ะ ปู่ ขอสามตัวตรงๆ เนาะค่ะ ลูกหลานจะได้มากราบมาไหว้ปู่อีกเนาะค่ะ ขอเพื่อท่านผู้ชมนำเนาะค่ะ ให้ทุกๆ ท่านที่มารับชมถืกรางวัลทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ติดบ่ เดี๋ยวมาท่าลุ้นเลขธูปนำกันเนาะค่ะ
เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนะครับ ที่คำแก้วเพิ่นขอปู่เก้าเศียรองค์ดำครับผม งวดวันที่ 16 เม.ย. 65 ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันเด้อ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 7 ครับผม เลขธูปตัวที่สองหมายเลข 1 ครับผม 71 71 ครับ 71 เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามเลยครับ งวดวันที่ 16 เม.ย. 65 ครับผม ปู่พญานาคองค์ดำครับ ให้โชคครับ คำแก้วผู้เพิ่นโชคดีโชคหมาน ผู้เพิ่นได้รับเงินแสนมาหลายงวด ขอให้เพิ่นได้รับโชคอีกครับ ครับคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ทีมงานที่มาเฮ็ดงานมื้อนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามครับผม สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกให้หลานได้มีโชค ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ให้มีโชคไปนำกันครับผม สาธุ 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 มาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม หมายเลข 1 ครับ 711 หรือสิเป็น 717 ก็ได้ครับ เพราะว่าเลขธูปตัวที่สามเหมือนเลข 7 แฮงครับผม 717 ก็ได้ครับผม หรือสิ 711 นะครับ งวดนี้ครับ คำแก้วผู้เพิ่นได้โชคมาหลายงวดแล้วครับ เพิ่นได้รับเงินแสนมาหลายงวดแล้วครับ งวดนี้เพิ่นกะสิพาทุกคนได้รับเงินแสนไปนำกันครับผม ถึงสิบ่ได้เงินแสนก็ได้เงินหมื่นครับผม แต่ก็อยากได้เงินแสนครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ งวดวันที่ 16 เม.ย. 65 ครับผม สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขนี้ก็ขอให้มีรางวัลครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สาธุ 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 ปู่พญานาคเก้าเศียรองค์ดำครับผม สาธุ สาธุ สาธุ